ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน บทที่ 3031 ศัตรูของฮามิดไม่รู้ว่าในเวลานี้กองทัพของฮามิดแทนที่จะถูกสังหารโดยแรงระเบิดของกระสุนปืนใหญ่ แต่กลับมีความกล้าหาญมากขึ้นเรื่อยๆท่ามกลางเสียงปืนใหญ่ ในเวลานี้ฮามิดเห็นว่าแรงระเบิดมีผลเพียงเล็กน้อยต่อป้อมปราการทางลาดย้อนกลับ สิ่งนี้ทำให้เขามั่นใจมากขึ้น เขาฟังเสียงปืนใหญ่ดังก้องอยู่ข้างนอก และพร่ำรำพันในใจว่า ถ้าสหายเย่ไม่ได้สอนกลวิธีแบบนี้ให้ฉัน ชีวิตของทหารหลายพันคนของฉันคงจะสูญหายไปในการยิงกระสุนสองรอบแรก ทั้งหมดเป็นแน่ ยุทธศาสตร์ สร้างกังหลิง ที่พี่เย่แสดงให้ฉันเห็นนั้นเป็นการต่อสู้แบบตำราเรียนจริงๆ กองทัพอาสาสมัครผู้ยิ่งใหญ่ได้รับชัยชนะครั้งสุดท้ายในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยการระเบิดกระสุนปืนใหญ่ของอเมริกันหลายล้านนัด ไม่ใช่แค่เพราะพวกเขากล้าหาญและเก่งในการต่อสู้ ยิ่งกว่านั้นเพราะวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ที่เหนือกว่าและการจัดวางยุทธวิธีขั้นสูง เมื่อฉันผ่านการต่อสู้นี้ไปได้ฉันจะขุดภูเขารอบๆและสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งกว่านี้ให้มากๆ ในเวลานี้ปลอกกระสุนปืนใหญ่ของทหารฝ่ายรัฐบาลยังคงคัดทิ้งกองอยู่ข้างๆหน่วยปืนใหญ่ และพวกเขาก็ดำเนินยิงต่อไปคำสั่งหัวหน้าทีมแต่ละหน่วย โหลดกระสุน เรียบร้อยครับ พร้อมแล้ว ยิง วีดบึ้ม ครั้งนี้พวกเขาบรรทุกกระสุนมาหลายหมื่นนัดและปืนใหญ่มากกว่า 30 ลำตอนนี้ปืนใหญ่ถูกยิงออกไปทีละชุด ช่วงเวลานี้การยิงปืนใหญ่อย่างต่อเนื่องเป็นช่วงๆทุกๆ 3 นาทีกองทหารราบของพวกเขาพร้อมแล้วและกำลังใจก็ฮึกเหิม ทุกๆครั้งที่มีเสียงระเบิดดังขึ้นที่หุบเขาจะมีเสียงเชียร์ลั่น ของเหล่าทหารนับ10,000 เอี้ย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  หลังจากการคัดปลอกกระสุนปืนใหญ่เต็ม 20 รอบ ฐานส่วนใหญ่ในหุบเขาก็ถูกทำลายลงกับพื้น และมีบ้านเพียงไม่กี่หลังที่ยังคงยืนอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย กับซากปรักหักพังรอบๆพร้อมควันเป็นโขมง ทหารบางนายย่องๆมาที่ทางเข้าอุโมงค์อย่างระมัดระวังเพื่อสังเกตความเสียหายของฐานตัวเอง เมื่อพวกเขาพบว่าฐานถูกรื้อถอนลงกับพื้น ทหารหลายนายก็มีตาสีแดงกำหมัดแน่นและกัดฟันด้วยความเกลียดชังในใจ มึงขึ้นมามึงตายแน่ สำหรับซูโชเตาแล้วลานบ้านที่ทรุดโทรมนั้นเป็นเพียงฝันร้ายและนรก แต่สำหรับทหารเหล่านี้สนามลานบ้านและบ้านเหล่านั้นเป็นบ้านของพวกเขาจริงๆ และตอนนี้บ้านของพวกเขาถูกศัตรูถล่ม เมื่อทหารจำนวนมากโกรธแค้นอยากจะล้างแค้น ความเกลียดชังรอบใหม่ก็เกิดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ฝูงกระสุนปืนใหญ่ไม่ตกลงไปในฐานทัพที่เกือบแบนราบ แต่เปลี่ยนทิศทางตกลงตรงที่ลาดด้านนอกของภูเขาทางด้านใต้ของฐานทัพ เพราะตามความรู้ความเข้าใจของอีกฝ่าย เข้าใจว่าหน่วยทหารส่วนใหญ่เสบียงและคลังแสงรวมทั้งวัสดุอื่นๆของฮามิดส่วนใหญ่ต้องอยู่ในฐานทัพหลัก ดังนั้นการยิงปืนใหญ่ครั้งก่อน จึงนานกว่าปกติ และพวกเขายังรู้ด้วยว่ากองกำลังป้องกันหลักของฐานทัพฮามิดจะต้องมุ่งความสนใจมุ่งหน้าไปที่แนวลาดด้านหน้าของภูเขา ดังนั้นหลังจากที่พวกเขาทำลายฐานทัพแล้ว พวกเขาก็เริ่มทำลายตำแหน่งป้องกันทันที อีกฝ่ายเชื่อว่าตราบใดที่พวกเขาใช้อำนาจยิงที่แข็งแกร่งกองกำลังป้องกันทั้งหมดบนทางลาดด้านหน้าของฮามิดจะถูกทำลาย และรถถังยานเกราะรวมทั้งเหล่าทหารราบจะสามารถมุ่งหน้าเข้ามาได้ ด้วยวิธีนี้โดยพื้นฐานแล้วทหารราบจะมาทำการเก็บกวาดและโดยปกติแล้วสงครามก็จบลง อย่างไรก็ตามสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือกองกำลังติดอาวุธของฮามิดนั้นแตกต่างจากกองกำลังติดอาวุธประเภทเดียวกันอย่างมาก หลังจากฝ่ายตรงข้ามระดมยิงปืนใหญ่หมดกระสุนไปกว่าครึ่งในครั้งแรก ปรากฏว่าทหารฮามิดไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสักคนเดียว นอกจากคันหู ก่อนที่เขาจะรู้จักเย่เฉินป้อมปราการของฮามิดประกอบด้วยการขุดรูเหมือนสุนัขจิ้งจอกที่ลาดด้านหน้าของภูเขา จากนั้นสร้างกองยิงด้วยหินเป็นที่กำบัง และจากนั้นใช้หญ้าแห้งทำหลังคาปกปิดธรรมดา การป้องกันแบบนี้ถ้าอีกฝ่ายจู่โจมแบบทหารราบธรรมดา กระสุน AK-47 ฝ่ายทหารฮามิดจะมีข้อได้เปรียบที่ใหญ่มากเพราะตัวเองอยู่บนที่สูง อย่างไรก็ตามหากฝ่ายตรงข้ามเล่นแรงขึ้นโดยใช้ปืนครกหรือเครื่องยิงจรวด RPG โดยพื้นฐานแล้วการป้องกันประเภทนี้จะเหมือนกับกระดาษติดไฟ และเป็นหลุมศพที่ดีที่สุดสำหรับทหารทุกนาย ขณะนี้กองกำลังของทหารรัฐบาลได้ระดมยิงปืนใหญ่ไปที่ลาดด้านหน้าอย่างเข้มข้นสั่นสะท้าน เพื่อสลายกองกำลังป้องกันของฮามิดอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่เคยคิดฝันว่าฮามิดได้สร้างป้อมปราการส่วนหน้าใหม่ทั้งหมดแล้ว บทที่ 3032 ป้อมปราการโย่งเป๋ในปัจจุบันถูกขุดขึ้นมาบนภูเขาหินและในขณะเดียวกันก็ถูกยึดโครงสร้างและเสริมด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กอีกหลายชั้น ขั้นตอนการก่อสร้างเหมือนกันกับอุโมงค์และระดับความแข็งแกร่งก็สูงมาก ด้วยพลังทำลายล้างของการยิงปืนใหญ่แบบลากจูงจึงแทบจะเป็นศูนย์ที่จะทำลายป้อมปราการดังกล่าวได้ นอกเสียจากว่าจะใช้ระเบิดเจาะพื้นชนิดหนักระดับสูงถึงจะสามารถระเบิดป้อมปราการได้ แต่อาวุธที่ซับซ้อนชนิดนี้มีเพียงผู้เชี่ยวชาญ 5 แห่งของสหประชาชาติเท่านั้นที่สามารถทำได้ แต่ระดับอำนาจทำลายล้างโดยรวมของซีเรียดีที่สุดก็คือระดับของทศวรรษที่ 1960 และ 1970 เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะได้รับระเบิดเจาะเกราะดังกล่าว ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าจะมีระเบิดเจาะเกราะดังกล่าว แต่ก็ยังไม่สามารถสร้างความเสียหายได้โดยตรงต่อกองทหารของฮามิด เพราะตอนนี้ในป้อมปราการด้านหน้าของฮามิดไม่มีทหารแม้แต่คนเดียว ฮามิดปฏิบัติตามคำแนะนำของเย่เฉินอย่างเด็ดขาด ในเวลานี้ทหารกำลังซ่อนตัวอยู่ในอุโมงค์ลาดเอียงด้านหลัง กระสุนปืนใหญ่ของศัตรูถล่มลงหลายสิบนัดแล้วแต่ฝั่งฮามิดไม่มีแม้แต่ผู้ได้รับบาดเจ็บ ในขณะที่ปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามกำลังระดมยิงมากกว่า1 ชั่วโมง ต่อมาเหล่าทหารราบกว่าครึ่งหมื่นก็ได้เคลื่อนพลเข้ามา และหยุดที่เชิงเขาห่างจากทางเข้าฐานประมาณ 2 กิโลเมตร ในเวลานี้การระดมยิงปืนใหญ่รอบใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ความลาดเอียงด้านหน้าทั้งหมดของภูเขาถูกแรงระเบิด และยอดภูเขาขนาดเล็กก็พังทลายลงอย่างรวดเร็ว การยิงกระสุนปืนใหญ่รอบสุดท้ายก่อนการบุกโจมตีของทหารราบได้สิ้นสุดลง เพื่อเตรียมพร้อมบุกโจมตีของทหารราบ ปืนใหญ่จะไม่สามารถยิงได้ไม่เช่นนั้นจะโดนฝ่ายตัวเอง อย่างไรก็ตามผู้บัญชาการฝ่ายตรงข้ามไม่ทราบสถานการณ์ภายในภูเขา จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเขาสรุปว่ากองกำลังของฮามิดจะต้องถูกลดจำนวนลงอย่างมากและกองกำลังป้องกันจะต้องถูกทำลายเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นเขาจึงสั่งให้ทหารราบเข้าโจมตีภายใต้ที่กำบังของยานเกราะทันที ฐานทัพของฮามิดนั้นง่ายต่อการป้องกันและโจมตีได้ยาก ถึงแม้ทางเหนือและใต้ถูกตัดขาดแล้ว ทหารและยานพาหนะก็ไม่สามารถเข้าไปได้ง่ายๆ ดังนั้นรถหุ้มเกราะจึงไม่สามารถวิ่งเข้าไปได้โดยตรง สิ่งเดียวที่ทำได้คือให้ที่กำบังเหล่าทหารราบเพื่อรอจังหวะ พุ่งเข้าโจมตีพื้นที่สูงขณะเดียวกันจะใช้หน่วยปืนกลช่วยยิงสนับสนุนในระยะประชิด ในป้อมปราการถาวรที่อยู่ด้านหน้า ฮามิดเฝ้าดูยานเกราะของศัตรูที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆตามมาด้วยทหารราบที่ตามหลังมาเป็นพันๆนายทหารเคลื่อนตัวไปที่ตีนเขาโดยไม่ได้รับอันตรายจากการยิงปะทะ ทันทีหลังจากนั้นก่อนที่ทหารราบจะเข้าใกล้ ปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามก็ถูกสั่งให้ระดมยิงอีกครั้ง ฝูงกระสุนรอบใหม่ได้ตกลงบนทางลาดด้านหน้าของที่ราบสูง บึ้ม ฝูงกระสุนปืนใหญ่รอบนี้กินเวลาประมาณ 20 นาทีแล้วอีก 20 นาทีต่อมาทันทีที่กระสุนหยุดลงทหารหลายพันนายรีบวิ่งออกมาจากด้านหลังรถหุ้มเกราะและตะโกน เอี้ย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  ไปทั่วบริเวณที่สูง ในสายตาของผู้บังคับบัญชาฝ่ายตรงข้าม ตราบใดที่ยึดพื้นที่สูงส่วนหน้าได้ เท่ากับยึดฐานของฮามิดได้ทั้งหมด การต่อสู้ภาคพื้นดินแบบสมัยก่อนแบบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสำหรับที่ราบสูง ตราบใดที่พื้นที่สูงถูกยึดครองในสงคราม เทียบเท่ากับการเริ่มต้นสงครามในพื้นที่นี้ และเทียบเท่ากับการสร้างความแข็งแกร่งให้ตัวเองบริเวณรอบๆ เพราะถ้าหากศัตรูอยู่บนที่สูง ทหารเรือนหมื่นอาจจะไม่สามารถโจมตีกับรังปืนกลของทหารเพียง 500 นายที่ประจำการอยู่บนที่สูงได้ ดังนั้นเมื่อฝ่ายตรงข้ามยึดเนินเขาแรกได้ ผู้บังคับบัญชาฝ่ายตรงข้ามจึงรู้สึกว่าไม่ว่าฮามิดจะมีทหารกี่หน่วย ตราบใดที่เขายึดครองที่สูงตรงนี้ได้ การต่อสู้จะคลี่คลายได้ในครั้งเดียว เมื่อทหารหลายพันนายกำลังรุมล้อมขึ้นเนินเขา ทหารของฮามิดก็เริ่มประจำการเข้าสู่ป้อมปราการถาวรในทันที หลังจากที่ทหารหลายพันนายในอีกด้านหนึ่งได้เข้ามาในระยะหวังผลของป้อมปราการถาวรของฮามิดเรื่อยๆแล้ว ฮามิดก็ออกคำสั่งทางวิทยุว่าทุกหน่วยพร้อม บทที่ 33 จากความเข้าใจของทหารฝ่ายรัฐบาลคิดว่าการจู่โจมของพวกเขาในครั้งนี้จะไม่ได้รับการปะทะอะไรมากมาย และคิดว่าข้าศึกคงได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีด้วยปืนใหญ่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเป็นไปไม่ได้ที่จะทำการต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นทหารราบทั้งหมดจึงผ่อนคลายความระมัดระวังทีละคน โดยคิดว่าจะรีบเร่งทำการชาร์จจู่โจมเพียงครั้งเดียวเพื่อกำจัดรังของฮามิดให้หมดไป แต่ใครเลยจะจินตนาการได้ว่าเมื่อพวกเขาทั้งหมดคิดว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะชนะแน่นอน แต่ทว่าในตอนนี้ปืนกลจำนวนมากก็ค่อยๆโผล่ปลายลำกล้องออกมาจากรอยแยกบนก้อนหินของภูเขาในที่ราบสูงในทันใด ที่ทหารราบฝ่ายรัฐบาลกำลังปูพรมขึ้นมา ทันใดนั้น ฝูงห่ากระสุนจากรังปืนกลก็ระเบิดเสียงคำรามไปทั่วบริเวณเนินเขาอย่างรวดเร็ว และทหารนับ 1,000 คนก็แตกตื่นล้มลงระเนระนาดไม่มีเวลาแม้แต่จะมองหาที่มาของวิถีกระสุน พวกเขายกปืนขึ้นอย่างรวดเร็วและต้องการสู้กลับ แต่พวกเขาจะมองเห็นเงาของศัตรูได้จากที่ไหน สิ่งเดียวที่มองเห็นคือลิ้นแห่งไฟที่พุ่งออกมาจากรอยแยกของก้อนหินทุกหนทุกแห่งเต็มไปหมด และเมื่อเห็นประกายแห่งไฟจากปาก ลำกล้องปืนกลพุ่งทะลักออกมาแบบไม่หยุด ก็จะมีทหารหลายร้อยนายที่อยู่ข้างหน้าถูกกระแทกล้มลงกับพื้นร้องโอดครวญไปทั่วบริเวณ ในเวลาไม่ถึงนาทีทีมจู่โจมแนวหน้าสูญเสียทหารไปอย่างน้อย 500-600 นายในทันใด ทหารบางนายรัวปืนสวนกลับไปในทิศทางของประกายไฟโดยไม่รู้ตัว แต่อาวุธของพวกเขาไม่มีผลกระทบต่อป้อมปราการถาวรของฮามิดเลยสักนิด ในเวลานี้ผู้บัญชาการแนวหน้าตะโกนเสียงดังลั่นสั่งให้ทหารหาที่หลบภัยหมอบลงโดยเร็วที่สุด แต่สิ่งที่อันตรายที่สุดคือฮามิดได้จัดการกับที่ซ่อนทั้งหมดบนทางลาดของเนินเขาแล้ว หลุมบ่อก่อนหน้านั้นถูกกลบจนเต็ม และหินก้อนก่อนหน้าก็ถูกทุบทำลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโดยตรง โดยรวมแล้วทหารหลายพันนายเหล่านี้ที่อยู่บนเนินเขา พวกเขาไม่สามารถหาที่หลบเพื่อหลีกเลี่ยงกระสุนได้เลย และกองทหารของฮามิดยังคงอยู่ในป้อมปราการถาวร กำลังเหนี่ยวไกปืนกลอย่างบ้าคลั่ง ปลอกกระสุนปืนกลหลายพันนัดได้ตกลงบนพื้นคอนกรีตภายในบังเกอร์เสียงดังฟังชัด พร้อมกับหน่วยจู่โจมแนวหน้าของฝ่ายรัฐบาลล้มลงสู่พื้นเนินเขาอย่างต่อเนื่อง กองทหารของฮามิดติดตั้งอาวุธปืนกลที่ผลิตในรัสเซีย2ชนิดจำนวนมากในป้อมปราการถาวรแต่ละแห่ง ชนิดแรกจะมีลำกล้องขนาด 7.62 มิลลิเมตร ขนาดใหญ่กว่าปืนกลอเนกประสงค์ PK ที่ผลิตในรัสเซียระบบระบายความร้อนด้วยอากาศและสูง 12.7 มิลลิเมตร การระบายความร้อนถือว่าใช้การได้ดีกับการยิงต่อเนื่องแบบนี้ ไม่มีการขัดลำกล้องและทหารของฮามิดไม่จำเป็นต้องยืนฉี่รดลำกล้องปืนกลเพื่อระบายความร้อนด้วยซ้ำ ปืนกลชนิดนี้มีอัตราการยิงที่รวดเร็วและอำนาจการยิงที่หลากหลาย อีกทั้งยังมีหลายมุมยิงของปืนกลหลายรัง ฮามิดได้สร้างตาข่ายอำนาจการยิงแบบไขว้และประสานกันได้อย่างลงตัว ถึงแม้ว่าจะมีอัตราการยิงที่ช้าแต่ก็ทรงพลังอย่างมาก โดยพื้นฐานแล้วถ้าหนึ่งนัดโดนขานั่นหมายถึงขาจะขาดทันที อันตรายถึงตายยิ่งกว่านั้นเมื่อมีทหารจำนวนมากความสามารถในการเจาะเกราะของสิ่งนี้นั้นเหนือกว่าปืนกลธรรมดามากเพราะหนึ่งนัดจะทะลุไปถึงทหารที่อยู่ด้านหลังได้ มันสามารถเจาะทหารได้หลายนายในนัดเดียว การรวมกันของอาวุธปืนกลทั้งสองชนิดนี้ทำให้มันเป็นต่อมากในการสู้รบบนที่ราบสูง นอกจากนี้ศัตรูไม่มีที่ซ่อนนอกจากใช้ศพเพื่อนทหารเป็นเกราะกำบัง แต่ถึงกระนั้นก็ไม่สามารถต้านทานอำนาจการเจาะเกราะของมันได้ เนื่องจากศัตรูเหล่านี้ที่กำลังจะโผล่เข้ามาและพวกเขาไม่เคยผิดพลาดในการประเมินศัตรูมาก่อนพวกเขาจึงไม่ได้พกอุปกรณ์หนักๆเช่นปืนไฟมาเลยในเวลานี้อำนาจการยิงเพียงอย่างเดียวนั้นแตกต่างกันอย่างมาก ความเหลื่อมล้ำที่ใหญ่เช่นนี้ทำให้กองทัพของฝ่ายรุกไม่ปลอดภัยอย่างสมบูรณ์และใช้ร่างกายเพื่อต่อสู้กับกระสุนได้เท่านั้น แต่ทหารของฮามิดต่างกันพวกเขาทั้งหมดซ่อนอยู่ในป้อมปราการถาวรที่สร้างด้วยหินและคอนกรีต ด้านหน้าเสริมด้วยแผ่นเหล็กและหุ้มด้วยชั้นดิน กระสุนที่ยิงเข้ามาราวกับเหมือนยุงกำลังกัดช้าง ไม่มีอันตรายใดๆเลย เมื่อผู้บังคับบัญชาฝ่ายรัฐบาลที่อยู่ข้างหน้าเห็นทหารจำนวนมากล้มลงอย่างต่อเนื่อง ตัวเขาก็ตระหนักได้ว่าคู่ต่อสู้เตรียมพร้อมมานานแล้วและการโจมตีที่รุนแรงเช่นนี้จะเป็นไปไม่ได้ที่จะดันทุรังต่อไป ดังนั้นเขาจึงตะโกนสั่งทันที ถอยถอยถอย ทหารทั้งหมดถอยกลับไปด้านหลังรถหุ้มเกราะ เดี๋ยวนี้ ส่งผลให้ทหารที่เหลืออีก 3-4 พันนายเริ่มหลบหนีอย่างบ้าคลั่ง ในการล่าถอยครั้งนี้ด้านหลังของทหารที่อยู่ด้านหน้ากลายเป็นเป้านิ่งในบัดดล พวกเขาจึงสูญเสียทหารหลายร้อยนายในการล่าถอยเพียงเสี้ยววินาที ทหารทั้งหมดถอยกลับหลังยานเกราะ และผู้บังคับบัญชาแนวหน้าแต่ละหน่วยเริ่มเช็คยอดในทันที ในไม่ช้าแต่ละทีมรายงานความสูญเสียจากทหารกว่าครึ่งหมื่น 1,300 นายเสียชีวิตจากการบุกครั้งนี้ ในหมู่ที่เสียชีวิตมีทหารรับจ้างมากกว่า 500 นายจากวังมังกรนอกนั้นเป็นกำลังผสมจากฝ่ายรัฐบาล คราวนี้ทหารรับจ้างวังมังกรได้ส่งทหารรับจ้าง 10,000 นายมายังซีเรีย โดยหลักการแล้วทหารเหล่านี้จะต้องเชื่อฟังคำสั่งของกองกำลังรัฐบาลซีเรียและร่วมปฏิบัติการกับพวกเขาในการปราบปรามกองกำลังติดอาวุธ กองทัพของรัฐบาลซีเรียแบ่งทหารรับจ้าง 10,000 นายของวังมังกร และได้ถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันพวกเขาร่วมมือกับ4แผนกของกองทัพรัฐบาล และกำลังเบ่งบานในหลายๆด้าน บทที่ 3034 และในภารกิจครั้งนี้มีทหารรับจ้าง 2,500 นายจากวังมังกรผสมในกองทัพที่มาต่อสู้กับฮามิด ในขั้นต้นนายทหารจากวังมังกรเช่นเดียวกับผู้บัญชาการกองทัพของรัฐบาลค่อนข้างประเมินศัตรูต่ำเกินไป พวกเขาได้เห็นระดับการต่อสู้ของกองกำลังติดอาวุธซีเรียมาแล้ว และมันคงง่ายมากที่จะทำลายเหมือนหลายฐานที่ผ่านมา ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้เตรียมการอย่างรัดกุมเพียงพอ พวกเขาเพียงต้องการช่วยรัฐบาลแก้ปัญหาร้ายแรงอย่างรวดเร็วและต้องการตั้งฐานทหารรับจ้างของตนเองในซีเรียทันทีเพื่อเพิ่มอิทธิพลของตัวเองในตะวันออกกลาง คราวนี้พวกเขาโดนโจมตีหนักอย่างไม่คาดคิดมาก่อนเพราะประเมินศัตรูต่ำไป ทหารจากวังมังกรเอาชีวิตมาทิ้งมากกว่า 500 ชีวิตบนทางลาดเนินเขาของฐานทัพฮามิดโดยตรง ผู้บัญชาการของทหารรับจ้างวังมังกรคนนี้เป็นคนจีนซึ่งมีอายุประมาณ 30 ปี ชื่อของเขาคือลู่ซานจุนและเขาเป็นนายพล 5 ดาวในวังมังกรและเขาก็เป็นหนึ่งในแกนนำหลักด้วย ในวังมังกรนอกจากสี่ขุนพลเอกของพวกเขาแล้ว ยังมีนักรบเกือบ100 นายที่เป็นหัวหน้าบัญชาการในแต่ละสมรภูมิ หากจะเปรียบเทียบกับหน่วยทหารทั่วไปก็จะเป็นยศประมาณร้อยเอก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ผู้กอง ความสามารถประวัติการรบและผลประโยชน์จากค่าจ้างจะเป็นตัวกำหนดระดับดาวของพวกเขา การจัดอันดับดาวของนายทหารมีตั้งแต่ 1 ถึง 5 ดาวนายทหารระดับ 5 ดาวจะสูงที่สุด ในหมู่นายทหารทั้งหมด 100 นาย มีเพียง 20 หรือ 30 นายเท่านั้นที่จะได้นายพลระดับนี้ และอันดับของลู่ซานจุนในวังมังกรนั้นอย่างน้อยก็อยู่ใน 40 อันดับแรก คราวนี้เขาเดินตามขุนศึกคนแรกของวังมังกรชื่อ เฉินจงหลี เพื่อต่อสู้ในซีเรียเขาเคยบังคับบัญชามาก่อนในหลายสมรภูมิและมีผู้บาดเจ็บล้มตายเพียงไม่กี่คน แต่ทว่าครั้งนี้ทันทีที่การต่อสู้เริ่มขึ้นในวันนี้ทหารจำนวนมากเสียชีวิตโดยไม่คาดคิด เมื่อเขาเห็นว่าทีมของเขาประสบความสูญเสียอย่างหนัก เขาก็ไปพบผู้บัญชาการสูงสุดของกองกำลังร่วมรัฐบาลทันที พร้อมตำหนิอย่างโกรธจัดเป็นภาษาจีน งานข่าวกรองก่อนโจมตีของคุณเป็นเพียงขี้กองหนึ่งไม่ได้เรื่อง ฮามิดได้สร้างป้อมปราการถาวรที่ซ่อนอยู่มากมาย ทำไมคุณไม่เคยบอกข้อมูลนี้กับเรา ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของฝ่ายรัฐบาลเมื่อถูกถามก็รู้สึกรำคาญทันที และตอบเป็นภาษาจีนว่า ไม่รู้ หากฉันรู้ว่าเขาได้สร้างป้อมปราการถาวร ฉันจะบอกข้อมูลนี้แก่คุณอย่างแน่นอน แต่ปัญหาก็คือฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ผู้บังคับบัญชาของวังมังกรยิ่งรู้สึกขุ่นเคืองจากใบหน้าที่ชอบธรรมและหยิ่งยโสของอีกฝ่าย และพูดอย่างโกรธเคือง เป็นถึงผู้บัญชาการทหารระดับสูงตอบได้แค่ ไม่รู้ เท่านี้เหรอ งานรวบรวมข่าวกรองก่อนสงครามเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับกองทัพใดๆทำไมคุณไม่ทำมันไม่เป็นมืออาชีพเกินไปแม่งเอ้ยบัดซบฉิบหาย ผู้บังคับบัญชาฝ่ายรัฐบาลถามกลับว่า ใช่เราไม่เป็นมืออาชีพ แต่ในเมื่อวังมังกรของคุณมีความเป็นมืออาชีพมาก ทำไมคุณไม่รวบรวมข่าวกรองก่อนจู่โจมบ้างล่ะฮะ หลังจากมาถึงซีเรียทหารวังมังกรผู้สง่างามกับระดับการต่อสู้ ขี้โม้หรือเปล่าวะ บัดซบ ลู่ซานจุนตะโกนและกัดฟัน ทำไมนายถึงเป็นพวกฉลาดแกมโกงเช่นนี้ล่ะ ฉันไม่มีเวลามาพูดเรื่องไร้สาระที่นี่ คุณต้องให้คำอธิบายสำหรับพี่น้องมากกว่า500คนของฉันที่เสียชีวิต ผู้บัญชาการฝ่ายรัฐบาลพูดอย่างเย็นชาว่า อย่ามาต่อว่ากับฉันนะ การสูญเสียทหารระหว่างสงครามมันเป็นเรื่องธรรมดา คุณขอให้ฉันอธิบายให้ฟังฉันจะเอาอะไรมาอธิบายให้นายฟัง ฉันเองก็สูญเสียทหารไปเกือบพันนาย เยอะกว่านายด้วยซ้ำใครจะช่วยอธิบายให้ฉันฟัง อธิบายสินายช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อย ถ้าไม่สามารถอธิบายได้ก็หุบปากแล้วอยู่เฉยๆฟังฉันพูด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้ต้องทำลายฐานทัพของฮามิดออกอย่างรวดเร็ว จับฮามิดแล้วตัดหัวมันประจานซะ ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เราจะสามารถปลอบโยนทหารที่ตายไปแล้วได้ อย่างที่เขาพูดอีกฝ่ายจ้องมาที่ลู่ซานจุนอย่างเย็นชาและเตือนว่าที่สำคัญกว่านั้นนี่เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยเราทั้งคู่รอดพ้นจากการถูกลงโทษโดยผู้บังคับบัญชาของเรา ถ้าทหารจำนวนมากที่สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์โดยที่ไม่สามารถทำลายฐานทัพมันได้ เจ้านายของฉันจะไม่ละเว้นฉันแต่ฉันก็เชื่อว่าเจ้านายของนายจะไม่ละเว้นนายเช่นกัน ลู่ซานจุนพูดไม่ออก สิ่งที่อีกฝ่ายพูดนั้นถูกต้อง ฉันไม่กลัวความพ่ายแพ้ในสงครามแต่สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดคือหลังจากประสบความสูญเสีย ฉันจะไม่สามารถเอาชนะได้ หากคุณไม่สามารถเอาชนะฮามิดได้จริงๆคุณจะกลายเป็นตัวตลกในวังมังกรอย่างแน่นอน แม้กระทั่งอนาคตก็จะต้องพัง ดังนั้นเขาจึงมองไปที่ผู้บัญชาการกองทัพของรัฐบาลและพูดอย่างเย็นชา ปืนใหญ่ของคุณระเบิดไปหลายรอบแล้วและพวกมันยังสามารถมีอำนาจต่อกรกับเราได้เช่นนี้พิสูจน์ได้ว่าป้อมปราการถาวรของพวกเขาค่อนข้างแข็งแกร่ง หากเรายังคงดำเนินการแบบนี้ต่อไปรับรองทหารเราไม่เหลือ เรามาวางแผนใหม่กันเถอะ ผู้บัญชาการรัฐบาลกัดฟันพลางพูดว่า ถ้าอย่างนั้นฉันจะสั่งปืนใหญ่ยิงอีก 2-3 รอบ มันไร้ประโยชน์ ลู่ซานจุนกล่าว หลายรอบแค่ไหนก็ใช้ไม่ได้ เขาหยุดคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า ให้คุณส่งทหารของตัวเองไปหลอกถืออาวุธหนักและทำกลลวงต่อหน้าเขาต่อไป ส่วนฉันจะนำพี่น้องวังมังกรที่เหลือ แอบไปรอบๆด้านข้างของภูเขาและสัมผัสข้างหลังพวกมันอย่างเงียบๆจากนั้นฉันจะยำด้านหลังฐานทัพของพวกมันโดยตรง บทที่ 3035 เมื่อผู้บัญชาการกองทัพของรัฐบาลได้ยินสิ่งที่ลู่ซานจุนพูด ดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นในทันใด ทำการโจมตีลวงจากด้านหน้า นี่เป็นแผนการต่อสู้ที่เป็นไปได้อย่างยิ่งที่ตัวเองจะคิดได้ ลู่ซานจุนคนนี้ช่างมีความสามารถจริงๆ ลู่ซานจุนจะรู้ได้อย่างไรว่ากลยุทธ์ตื้นๆแค่นี้จะกลายเป็นอัจฉริยะในสายตาของผู้บัญชาการฝ่ายรัฐบาล สาเหตุหลักเป็นเพราะความรู้ทางการทหารของฝ่ายรัฐบาลต่ำเกินไป ต่ำมากจนน่ากลัว แม้ว่าสงครามจะดำเนินต่อไปในตะวันออกกลาง แต่ต้องยอมรับว่าผู้นำตะวันออกกลางทั้งหมดไม่เก่งในการต่อสู้กับสงครามเชิงกลยุทธ์ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองความต้องการทำสงครามเกี่ยวกับยุทธวิธี กลยุทธ์และรูปแบบต่างๆก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโลกทั้งโลกได้เรียนรู้ประสบการณ์การทำสงครามมากมายจากสงครามครั้งนั้น แม้แต่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่อ่อนแอก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นทีละประเทศ มีเพียงตะวันออกกลางเท่านั้นที่ไม่ได้รับการปรับปรุงในแง่ของความสามารถด้านสงคราม ในซีเรียอัฟกานิสถานและแม้แต่อิรักที่ได้ต่อสู้มาหลายปีแล้ว ไม่ว่ากองกำลังท้องถิ่นจะใหญ่แค่ไหน พวกเขาต่อสู้โดยพื้นฐานในโหมดกองโจรเยรูซาเล็มได้เท่านั้น ความรู้ทางการทหารที่ต่ำเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดสำหรับทีมทหารทั้งหมดในตะวันออกกลาง ยกเว้นประเทศอิสราเอล ส่วนประเทศอื่นในแถบนี้ระดับการฝึกทหารไม่เพียงพอ ระดับการบังคับบัญชาของนายทหารก็ไม่เพียงพอ และความสามารถในการประสานงานระหว่างแขนงต่างๆและอาวุธของกองทัพบกมีน้อยมากขณะเดียวกันกองทัพโดยทั่วไปขาดความตั้งใจที่จะสู้รบอย่างเข้มแข็ง ในหลายๆกรณีที่พวกเขาคิดว่าการมีกองทัพขนาดใหญ่จะสามารถทำลายศัตรูด้วยการจู่โจมเพียงครั้งเดียว ไม่ต้องพูดถึงซีเรียประเทศที่มีสงครามกลางเมืองตลอด แม้แต่ประเทศเผด็จการที่มีน้ำมันดิบอันทรงคุณค่า กองทัพของพวกเขาหากจะว่าไปแล้วน่าจะทำได้ดีกว่าหลายๆประเทศ เพราะพวกเขามีงบประมาณเพียงพอในเรื่องการใช้จ่ายเงินซื้ออาวุธที่ทันสมัย และด้านอื่นๆ แต่ทว่าแทบทุกด้านก็ดูยุ่งเหยิงไปหมด ไม่เหมือนซาอุดิอาระเบียซึ่งเกือบทั้งหมดติดตั้งอาวุธและอุปกรณ์ขั้นสูงสไตล์อเมริกันพวกเขามีรถถังกำลังหลักรุ่น M1A2 ที่อเมริกาขายให้กับพวกเขาเมื่อเผชิญหน้ากับกองกำลังฮูตี ซึ่งทำให้ทหารของฝ่ายต่อต้านในท้องถิ่นนั้นกังวลใจมาก ไม่ต้องพูดถึงซีเรียเพราะพวกเขาไม่ได้มีงบพอที่จะลงทุนกับสิ่งนี้ ถึงแม้จะพอมีน้ำมันดิบก็ตาม ผู้บัญชาการของกองทัพรัฐบาลที่ร่วมมือกับลู่ซานจุน ไม่มีการศึกษาทางการทหารเลยโดยพื้นฐานแล้วเขาเป็นคนที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับวิธีการจัดกองทหารและวิธีกำหนดกลยุทธ์ทางยุทธวิธีเมื่อทหารหลายพันนายออกมาก็ทำอะไรไม่ถูก แม้แต่การประสานงานของทหารราบที่ง่ายที่สุดก็คือแผนงานที่ลู่ซานจุนเสนอเขาก็นึกไม่ถึง เหตุผลที่ผู้บังคับบัญชาของรัฐบาลไม่สนใจว่าจะใช้ปืนใหญ่เป็นเพราะระดับการฝึกปืนใหญ่ของพวกเขานั้นต่ำมาก และแทบจะไม่สามารถยิงเป้าหมายในระยะใกล้ในสนามฝึกได้จริงๆเลยถึงแม้พวกเขาจะลากปืนใหญ่ออกมา ก็แค่เอามายิงเล่นๆบนเนินเขาเฉยๆเพราะไม่มีความรู้ความเข้าใจในการคำนวณพิกัดได้ หากไม่ใช่สำหรับผู้เชี่ยวชาญที่เชี่ยวชาญด้านการคำนวณภายใต้ลู่ซานจุน เมื่อพวกเขาออกมาสู้กับฮามิดในครั้งนี้ และพวกเขาไม่คิดที่จะเตรียมนำปืนใหญ่แบบลากจูงออกมาด้วยซ้ำ เพราะนอกจากปืน AK-47 ซึ่งเป็นอาวุธประจำกายแล้วก็มีอาวุธหนักเพียงอาวุธเดียวนั่นคือเครื่องยิงจรวด RPG ส่วนอาวุธหนักอื่นๆไม่รู้เรื่อง สิ่งนี้มันง่ายเกินไปสำหรับพวกเขา ไม่จำเป็นต้องทำแบบสำรวจคำนวณและประสานงานกับแผนกต่างๆ หากต้องการระเบิดใครสักคนเพียงวางมันไว้บนบ่าและเล็งด้วยสายตา จากนั้นเหนี่ยวไกและมันก็เสร็จ แม้ว่าคนที่ไม่รู้หนังสือก็สามารถดำเนินการได้อย่างง่ายดายเพียงแค่แบกเล็งและเหนี่ยวไก แต่เบื้องหลังของปืนใหญ่พวกนี้มันไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะมันมีชุดระบบยุทธวิธีที่น่าเบื่อครบชุด องค์ประกอบเหล่านี้ขาดไม่ได้เช่นการลาดตระเวนการคำนวณการเลือกพื้นที่ ความร่วมมือในทีมการบุก และการป้องกันสำหรับปืนใหญ่ที่มีระยะ 20-30 กิโลเมตร หากคำนวณพิกัดไม่ถูกชัดเจนจุดที่ลูกปืนใหญ่ตกลงและระเบิดอาจทำให้ศัตรูนั่งหัวเราะได้ ดังนั้นผู้ที่ไม่เข้าใจหลักการจึงถือว่ามันเป็นมาตรฐานสูงสุดทันทีหลังจากได้ยินทักษะและกลวิธีชุดนี้ของลู่ซานจุน อย่างไรก็ตามปัญหาก็กำลังตามมาเช่นกัน ทำไมปล่อยให้กองทัพของฉันแกล้งทำเป็นโจมตีวะ แม้ว่าจะเป็นการลวงข้าศึกแต่ฉันต้องสั่งทหารปฏิบัติภารกิจกับคู่ต่อสู้ในสนามรบด้านหน้าใช่ไหม นอกจากนี้คุณไม่สามารถแสร้งทำเป็นอยู่นอกขอบเขตอำนาจการยิงของศัตรูได้ใช่ไหม ใช่ว่าจะให้ทหารของฉันนั่งหลบแล้วยิงปืนเล่นๆขึ้นฟ้า ในกรณีนั้นคนโง่ก็จะมองออกกับการกระทำเช่นนี้